แปด วิธี เพิ่มพลังชีวิต หนึ่ง ตั้งสติ ใช้เวลาในการสติปัญญา จากการแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ สอง อย่าหนีปัญหา ต่อสู้กับปัญหา รับผิดชอบในสิ่งที่ได้ทำร่วมกัน สาม คิดถึงคนที่ทุกข์กว่าเรา มองคนที่ทุกข์กว่าเราเพื่อเกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิต สี่ คิดอย่างมีเหตุผล ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนตัดสินใจ ห้า คิดหลายแง่มุม ให้ลองคิดหลายด้าน และมุมมองของคนอื่น หก คิดแต่เรื่องดี คิดถึงประสบการณ์ที่ทำ และประสบความสำเร็จ เจ็ด คิดถึงคนอื่นเปิดใจให้กว้าง รับรู้ความเป็นไปของผู้อื่น แปด การคิดบวกต้องใช้เวลา ฝึกคิดบวกให้มีวินัยในการทำสิ่งดี วิธีเหล่านี้อาจเป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นใหม่ และให้คุณคิดบวกในชีวิตที่ยังคงมีโอกาสอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด